พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเสคาริยาบทที่ห้าข้อที่สี่บันทึกว่า พระเจ้าจอมโยธาตรัสว่าเราส่งคำสาปนั้นออกไป และคำนั้นจะเข้าไปในเรือนของโจร และในเรือนของคนที่สาบานเท็จโดยออกนามของเรา และคำนี้จะค้างคืนอยู่ในเรือน ผลาญเรือนนั้นเสียทั้งตัวไม้และศิลา ข้อคิดจากพระวจนะ การกระทำที่นำคำสาปมาสู่ตัว หนึ่ง การโจรกรรมในทุกรูปแบบ การขโมยในสิ่งที่เป็นของคนอื่น เช่น วัตถุ คน หรือทรัพย์สิน รวมไปถึงการขโมยชื่อเสียง ความสุข เกียรติ และศักดิ์ศรีของผู้อื่นด้วย สอง การสาบานอ้างนามของพระเจ้า รวมไปถึงพฤติกรรมของการกล่าวเท็จ หลอกลวง ทำพระนามของพระเจ้าเสื่อมเสีย ทำมนุษย์เสียหาย สาม การกระทำเช่นนี้ นำไฟเผาผลาญเรือนชีวิต พังทุกส่วนไม่มีเหลือ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ